นี้ที่แปดธันวาคม2567เป็นวันที่17ที่ข้าพเจ้าในภูมิตอนเถื่อนขอถวายเศียรสวดทยายระสูตภป,ป,ปณิชย์และมุตรต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแนละอาชนะบูชาแด่กูบาญาณทั้งหลายขอจิตก่อนเจ้าตรงตั้งมั่นได้ระลึกถึงได้มีสมาธิจดจ่อในอัคคระประเทศน,น,นั้นโวยสมบุญโดยเน้นได้เถื่อน หนึ่งสมันตาจักกวัยสูงอัตตาคันจุเทวตาสักธรรม,มังบุญทิราชสุนันตุสักขโมกขังสักเคกาเมจารูเปกิลิสิตาเดเคจกกักตะกิเควิอนันิจีเปรัเถจักคาเมตารุวะทนนาเคหวัตถุมิเคตาภุมมาจายันตุเทวาชาะชรทาวิสเม ยักขะคันทัพานาคาทิติทัตตาสติเจยังบุณีวราจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวัณการโออัยมะพันตาธรรมะสวัลกันอายมะพันตาธรรมะสวัลกันอายมะพันตาหนโมุัสาภวะโตตุลโตสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมุัสาภวะโตตุลโตสัมมาสัมพุทธัสสะหนโมุัสาภวะโตตุลโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสานังกัจฉามิธรรมังสานังกัจฉามิสังฆังสานังกัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสานังกัจฉามิทุติยัมปีธรรมังสานังกัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสานังกัจฉามิตติยัมปีพุทธังสานังกัจฉามิตติยัมปีธรรมังสานังกัจฉามิตติยัมปีสังฆังสานังกัจฉามินัตถิเมสานังอัญญงพุทโธมสานังวรังเอเทนะสัจจวัชนะสโซทิเมีหโตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญงธรรมโมเมีสานังวรังเอเทนะสัจวัชนัสโซ ตุสัพพทาเอวัมีสุตังเอกังสมะยังภะควาสังเกสุหิปิหะรติกะปิราวัตุสบิงมะามะหาวเนมหาตาพิขุสังเคนัสสัตทิงปัญจมันเตหิพิกขุสังเตเทหิสัเพหิวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกาทุตโลกาตโลกาทาตุหิเทวตาเยกุมยนะสันนิปติตาโหติพระอวันตังทัศนะยังพิขุสังคันจะ อัตโผจตุนนางสุธาพระกามิยานังเทวนางเอตหโสแต่ยังแต่ยังโขพควาสังเกตุวิหารติปิกปิลาวสมิงมหาบาลีนะมหาตาภิกุสังเคนะทัดทิงปัญจมัตเหหิพิกุสเตหิสเพเหวะอาหาเตหิทัสหิโลกาทุตัตถิเทวตาเยกุมเดนะสันนิปตาโหนติพวันตังทัศนายังพิกุสังคัญจะ ยาน,นุนะมายมปิเจเนะะคะวาเตยุปัสสังเกยะอุสังกมิวาภควันตสันติเกปัจเจคคาถาภาเสยามาติอัตโกตาธิวตาเสยาปินกนะมาพระวาปุรปริะุิโสสม,มิสิตังบาปาหังปสงเสยเจยะปะสาลิตังบาภาหังสม,มิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสยสุทธเทเวสุอัตตาจิตุนิตาภควันตุปุรโตปาตุระ,ตะหังสุ อัตโขตาเทวตาพระาววันจำอภิวาเทวาเอกะมันตังอักขังสุเอกะมันตังที่เขาทิกตาโขเอธาเทวตาพระาวโตสันติเกอีังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคหะธรรมอิมังธรรมะสมังทักขีตาเยวะอภารชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาพระขาวันโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ สัตรพิขโบสมถาทัสูงุิตังอันตโนอุชุกะกมังสุสาระทิวเนตานิฆะ,ะเฮวาอิทิลานกิตาปันทิตาติอัตโขอปปอปาราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทะขีลังโอหะจาเนชะเจจารันติสุติมิราจขุมัตตาสุนันตาสุสุนาคาติอัตโขอปปาราเทวตา ภคบัโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจีพุทธังสนางคตาเสนาเตคมิสติอปายะภูภูมิงปะหายะมนุสังเทสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยกุมเยนะพิขเวทสทัศสุโลกาทาสุเิวตาสันติปติตาโหติตาทัดขาทัศนาภิกขุสังพันจักเยปีพิขเวอเหสุงอติตาทัฒนางอรหัตโตสมาสัมบุทธา เตสัมปีฆวันตังเอตะประเยยะเทวตาสันนิปติตาโหสุเสยา ถาปีไมหังเอตารหิเดปินเตปิกเวภพวิสสันติอนาคตาพันธนังอาราหันโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปิพระวันตังเอตาระเมะเมยะเทวาตาสันนิปติตาวหิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตารหิอาจิกิสวามีปิกเวเทวกายนังนามานิกิตตวิสมิงปิกเวเทวกายนังนามานิเทศิสมิพิกเวเทวกายนังนามานิตังสุสนาถสาธุกางมณสิกโรธา พาสิสามิต so ิเอวังกัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจสุเสือสงสักวาเอตะโทโวสีโลสีโลกามนุสกาสวิสัทธกุมมาทาสันติตาเยติสตาคิริคันทลังปายิตตาสมหิตาปูถูสีหาวะสดินาโลมังหังสาปิสัมปุโนโอทะตรมนัสสาสุทธาวิปัสนานมวิลา พินโยปัญจเตสตัตวาวเนกาปิละวันตเวตโตอมัญติสัทธาสวัคเกสารณรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะพิขโวเตจะอาตมปะกุงสุตวาพุทธะศาสนาเตสัมปาตุระหุงนานังอมานุสานังทัศนังอเปเกสตะมตคุงสหัสสังอทะสตริงสตังเอกสหัสานังอมานุสสนมังสัตสุง อปเกนันตามันทัตขุงทิสาสภะภูกาอาหุงตัดจะสพังอภิญญายะวะปักิตตวาจักขุมาตัตโตอมันตะยิศตวาสาวเการานีรัเตเทวกายะอภิกันตาเทวิชานธาภิขโวเยวหังกิตายิสมีขิราหิอนุสปุตโสัตตะสหัสสาวะยักขาคุมมาปากาปิตาวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนนวโนโญยศสิโนโมทะมะนภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวะนัง ชาสหัสสาหวัตตายัขานานวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวนโนยัสสัสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสาวิติวะนังสาตาชิดาติตาหาสายัขานานวันติโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวนโนยัสสัสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสาวิติวะนังอิตเจเตโสสะสหัสสายขานานวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวนโนยัสสัสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสาวิติวะนัง เบสะมิตาปัญจสตายักขานาวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโดยสัสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกุนังสามิติงวะนังคุมพิโลราชคาหิโตเบปุลัสสานิเวสนังปิญโอนังสัสสังสันยักขานังปะปิลัสาติ ูุิพิโรราชาค ا าิโตโสปะคะสามิติงวะานาังปุริมัจจติสังราชาาทัถรัตถโอปัสาสาติคันธรรมพนังอธิปติมหาราชายศสีโสปุลตปิตสาปะคโวอิทนานะปะหะภราอิทิมโตชุติมนโนวันนโยนยศสิโนโมทามะนภิกขมงภิกขุนังสามิติงวาางะรังทักขิณจจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาติ กุปตนานิยังอธิปติมหาราชายาสิโสบุญตัปปิตัสสะพระวกอิทธนานะมะขะอภิธรรมอิทธิมันโตจุติมันโตวันนันโตยัสสิโนโมธะมะนะอภิกามุงพิกุณังสามิทิวะนังปัจฉิมัชฌาทิจจะราชามิปูปักโขปัสสาสัติ นาคานังอธิปติมหาราชายาชสัตฉิโสปุนตาปิตสาปัคโวอิทะนามะมหปราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโญยสัตสิโนโมทะมนาภิกขามุงพิกุนังสามิติงวะนัง ปุนตะรัจจะทิสังราชากุเวโลตับปาสาธิยักษานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโซปุนตะปีตัสาพระโวอิทธมานะมหาภราอิทธิมันโตชุติบันโตวันทวันโนยยสัสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุดังสามิติงวะนัง ปูริมะทิสังทถทารโถทักกินนะวิรูกกโกปัชชิเมนวิรูปโขกุเวโลอุตรานทิสังจัตโรเตมหาราชาสัพันตจัตตโรทิสาทันทรามนาอักทะสุวเนีกาปีตะวันปตะเทเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันนันทิสาทถามายากูเกตุวิเวเกตุวิทูจะวิทุโตสหจันทนโนกามเสโทจะกินนูนันทุอิตุนันทุปัตถโปัตถโธโอปะปัญโยจะเทวสุโตจะมมาตาลิ กินตเสโนฆะจักฆะธรรมโพจะโรราลาชาชโนทะโพอาคูปัญจสิโขเจวาติมพดูสุยะบัญจสาเอเตจัจเจจาราชโนคันรทภาสหตา,าชุราชุพิโมทะมานะอภิกามุงพิกุนังสาม,มิตวมดังอฏฐาคูนาคาสานาคาสาตาคา,า,า,าเรสาลาสหตัตจคากัมพะพัสตะลาอาคูปยาคาสหายาพิยาบุณาทตารฐาจะกอาคูนายยะยะสินโน เอาลาวันโนโมหานาโคสุัตสุวัคคะสมิติงวะนงัง เยนาคราเชสหัสหารหติทิพาทิชาปักขิวิสุทธสกูเวหายะสาเตวะนปัจจมตาจิตาปุปันโนอิตะเทสานังอภยันตานาคราชานสิสุปันโตเขมกาสิพุทโสทหารวจาหิบุปปายัานตานาคาสุปันะสารังการสงุทังชิตะวาชิระอัตเตนะสมุทังกสุราสิตาพาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน การกัญชามหาวิพิสมาอุตสุราธานเวขาสาเวปาจิตติสุจิตติจะพระหาราโธนมุจิสหะสัตตันจะพระริปุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสนจิตวาพระลิงเสนางราหุนปทามุขาขมุงสามะโยธานิพัตันเตภิกขุนังสามิติงวะรังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยทัตตะมุงวารุณาวารุณาเทโวโสโมจะยะสหะสหะเมตากรุณาย จายยาอาคูเทวายศัสสิโนทัศเสตทัศธากายาสเพนนนวันติโนยิทธิมันโตชุติมันโตวันบวันนยศัสสิโนโมทัมณะภิกามุงพิกุนังสามิติงวะลังเวินทูจะเทวาสหัสดีอัสมาจะทุวายมะมาจันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุวิัสาปุรเทวาสุริยวามาคูปุรักิตา นักขัตานิปุริขาวาอาคูมันทะพราหากาวาสุนังวาสโวเสโทสักโกปาหาปิลุท,ทะโททัศเตชะากายาสัพเพนนรวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันวันโยสัสสิโนโมทะมาทอภพิกมุงพิกุนังสามิติงวันังอาถาคูสาภูเทาวาชะละมังคิลาคาราหิ อริ t าหาโทโรชาอุมาอุปุหาสิโนวรุณาสหธรรมจกอันจุตาจะอเนชกาสุเรยยะดุจิรากาคูอาคูวะวาสิโนวะวาสเนสิโนทัศเสตสิากายาสัพเพนัวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสัตสิโนโมทะมนะพิกมุงพิกุนังสามิติงวะนังสัมมาหนะมหาสัมนามนุสาัพ มนุสสุตมากินธาพัทุสิกาอาคูอาคูปโนปสูติกาอัฐาคูฮรโยเทวาเดจะโลหิตาวาสิโนประราคามหาประราคาอาคูเทวะยศสิโนทัศเสตทสิตากายาสัพเพมาวันติเดียวอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยศส,สิโนโมทามะนาพิกบมุพิกุนังสาม,มิติงวะนงัง สุกาการุมหาอากุตอากุณาอาคูเวขาัสาสหะโอทาคะนาปะปาปาโมคาอาคูเทวะวิจักขนา